สวัสดีครับผมแอดไม้ครับผมนะครับวันนี้เรามาเจอกันใน รูปลักษณ์อีกรูปลักษณ์หนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะ มา UNBOX ตัวสินค้ารุ่นใหม่นะครับของ Houseworld เรานะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหม้อนึ่งไฟฟ้านะครับผมนะครับชื่อรุ่นของเขาจะเป็น HW เอส ที สาม แอล นะครับผมตัวนี้ เอส ที สาม แอล ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ แกะออกมานี่ นะฮะ แรกเลยก็จะเจอฝาเขานะครับตัวนี้ เป็นฝา แล้วก็จะมีตัว คู่มือ เดี๋ยวขออนุญาตยกออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมา เรียงให้ลูกค้าได้ดูนะครับผมนี่ อ่าเห็นกันนะครับตัวนี้ นะฮะ นะครับผมนี่ อ่านะฮะ นะครับผมอ่านี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นหม้อนึ่งไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ เอส ที สาม แอล นะครับผมก็ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับในกล่องก็จะมีหนึ่งในเรื่องของฝาของฝานะครับผมนะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับใบรับประกันปลั๊กไฟ นะครับแล้วก็ตัว steam ตัวซึ้งนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องของเขา นะครับผมตัวนี้นะครับผมวัสดุนะฮะวัสดุ รอบนอกของเขานะครับก็จะเป็นพลาสติก พี พี นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ พี พี ของเราในไฟไม่ดูดนะฮะตัวโครงสร้างด้านในของเราเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผม นะครับสามศูนย์สี่ที่มันเหมาะกับในการใช้งานก็คือมันไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับ นะครับสามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับผมวิธีการใช้งาน นะฮะ ก็เหมือนเราใช้ซึ้งนึ่งทั่วไปนะครับเราใส่น้ำ นะครับใส่น้ำที่ตัวนี้นะฮะ ใส่น้ำที่ตัวนี้แล้วเราก็ เอาของที่เราจะนึ่งหรือเราจะทำอาหารประเภทนึ่งนะครับปลานึ่งซีอิ๊วนะฮะหรือจะเป็นพวกซาลาเปาอุ่นติ่มซำ นะครับ นึ่งปลานึ่งไก่ได้หมดนะครับอุ่นกับข้าวก็ได้อุ่นแบบเนี้ยผมว่าดีกว่าอุ่นไมโครเวฟนะ เพราะว่ามันการการที่มันใช้งานเนี่ยคือมันเป็นไอน้ำนะครับมันไม่ต้องมาเจอพวกรังสีต่างๆหรือว่าสะสมอยู่ในร่างกายเรานะโดยเฉพาะ ตัวไมโครเวฟเนี่ยรังสีมันเยอะนะครับสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคเขาเร็วนะครับแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวไอ้น้ำตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะครับเพราะเราใช้ความร้อนจากไอ้น้ำขึ้นมาทำให้อาหารเราสุกหรือว่าร้อนได้นะครับหรือแม้กระทั่งแกงถุงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมใส่ลงไปนะฮะใส่เสร็จสับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะฮะ ตรงนี้ เสียบปลั๊กด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเครื่อง อืม นี่ นะฮะตัวด้านหน้าก็จะเป็นสวิตช์ นะครับเปิดปิดมีแค่ high กับ low ครับปรับได้สองระดับนะครับ high กับ low แล้วก็เปิดเครื่อง นะครับจะมีไฟ นะฮะตรงนี้ นะครับผมตรงนี้จะแดงนะฮะเราก็มาปรับความร้อนเอาอยากได้ความร้อนระดับไหน นะครับผมวิธีการใช้งานก็แค่นี้นะครับตัวพวกนี้ถ้าน้ำแห้งนะครับเครื่องจะตัดไฟให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม นะฮะและในส่วนของตัวฝานะครับด้ามจับของฝาหรือว่าหูจับเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาพิเศษนิดนึงที่ตัวฝานะครับผมหูจับเราก็จะออกแบบมาเป็นทรงแบบนี้นะครับเพื่อจับได้ถนัดมือนะครับส่วนอุ้มมือตรงนี้เราก็มีการพักตรงนี้ได้นิ้วเราจะสอดตรงนี้ก็ได้ นะครับอย่างนี้ นะแล้วแต่ใครถนัด อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าถามผมผมว่าอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเราได้เราได้ถือด้ามเขาด้วยมันก็จะแบบกระชับได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตัวฝาก็จะมีรูระบายน้ำสองรูนะครับผม ตัวนี้ นะครับเนี่ยอย่างที่ผมจับ แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหน แต่บอกได้เลยไม่ร้อนแน่นอน นะฮะตัวนี้ นะครับใช้งานได้ดี นะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้หาพื้นเรียบๆไม่ใช่ว่าจะวางได้ทุกโต๊ะนะครับผมตรงนี้หาพื้นเรียบๆวางนะครับถามว่าทำไมด้ามมันต้องยาวก็คือจุดขายของมันก็จะเป็นตัวนี้ นะครับวางเพื่อที่จะ ให้น้ำมันไหลออกไป นะครับผมตรงนี้ นะครับแล้วก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับเจ้าตัวนี้นะครับหม้อนึ่งไฟฟ้านะครับ เอส ที สาม แอล นะครับผม แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับติดตามกันได้นะครับคลิปหน้าเราจะเอาตัวไหนมา unbox กันอีกนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ